คำว่ากรรมและวิบากกรรม คือรูปและนามนั่นแหละ เพราะงั้นตราบใดก็ตามที่ยังมีรูปและนาม ย่อมได้รับผลจากกรรมและวิบากกรรมจำไว้ แต่จิตมันไม่เคยเกี่ยวข้องกับกรรมหรือวิบากกรรมเลย <laughs> เข้าใจนะ เพราะงั้นนี่ ถ้าเรายังยึดกรรม ยึดรูปยึดนามอยู่ เราได้รับผลคือวิบากกรรมแน่นอน เข้าใจไหม อย่ายึดนะ เพราะมันจะ ส่งผลสะท้อนกลับทันที เพราะงั้นผู้ที่ไม่ยึดในร่างกายนี้ มันจะแก่จะเจ็บจะตุย ก็ช่างมันเถอะ <laughs> จิตมันไม่โง่ยึดโง่ทุกข์แล้ว เมื่อไม่ยึดก็ไม่ทุกข์แล้ว จิตมันไม่ทุกข์ ไม่ใช่คนไม่ทุกข์นะ <laughs> เข้าใจไหม จิตที่ไม่โง่ยึด จิตก็ไม่ โง่ทุกข์ จิตพ้นทุกข์ เข้าใจไหมพระอาจารย์พูดเรื่องจิตนะนี่ไม่ใช่พูดเรื่องคนนะ <laughs> ถ้าใครยังเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนอยู่ ก็ยังเป็นผู้ประมาทอยู่ ยังจับหลักทำอะไรไม่ได้เลย ก็บอกแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าขันธ์ห้ารูปนามเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริง เข้าใจไหม ถ้ารูปนามไม่มีตัวตนอยู่จริงแล้วกรรมและวิบากกรรมมันจะมีตัวตนอยู่จริงมาแต่ไหน เมื่อจิตดวงใดได้ฟังความข้อนี้ แล้วโพร่งระเบิดขันธ์ห้าแตกละเอียดตอนนี้เมื่อไหร่นะ สาธุเลยนี่พระอาจารย์พูดชัดแล้ว สำหรับบัวกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ฟังใครที่ใกล้จบแล้วฟังตรงนี้แล้วโพร่งนั่นแหละไม่ต้องถามว่าบัวกลุ่มไหนนั่นแหละบัวกลุ่มหนึ่งจบแค่นี้เลย เข้าใจนะ เพราะงั้นอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวรูปและนาม <laughs> อย่าไปกลัว คำถามเมื่อสักครู่นี้ <laughs> เพราะไม่เคยมีเราเกิดมาบนโลกใบนี้ ใครรู้แจ้งในความข้อนี้จบนะ ภาษาที่พูดอยู่นี้มันไม่มีตัวนะ อย่างโง่ยึดซะละ <laughs> ถ้าโง่ยึดไอ้เสียงนี้แสดงว่ายังเชื่อว่าเสียงนี้มีตัว นั่นแหละคือบัวกลุ่ม88จำไว้นะ พระอาจารย์พูดแล้วว่ารูปและนาม นั่นหมายความว่าไอ้เสียงที่พูดอยู่นี้ อาการที่รู้อยู่นี้